ประวัติพัคกยูยองนักแสดงชาวเกาหลีใต้ พัคกยูยองเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม หรือตรงกับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก เธอมีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร พัคกยูยองเกิดที่เมืองปูซานเกาหลีใต้ เธอเริ่มเข้ามาเป็นนักแสดงในค่าย เจ วาย พี Entertainment ในปี สองพันสิบห้า แต่ปัจจุบันเธอย้ายมาอยู่ในค่าย Slime Entertainment เนื่องจากว่า เจ วาย พี มีการเปลี่ยนแปลงข้อตกลง เธอก็เลยย้ายออกมาอยู่ในสังกัด Slime Entertainment ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า พัคกยูยองแม้เธอจะเข้ามาสู่วงการบันเทิงได้ไม่นาน แต่เธอก็มีผลงานละครโทรทัศน์หลายเรื่องเลยนะคะ ในปี สองพันสิบเจ็ด เธอมีผลงานซีรีส์เรื่อง Suspicious Partner Magic School Drama Special Gangnam Son Love History และซีรีส์เรื่อง Just Between Lovers ปี สองพันสิบแปด มีผลงานซีรีส์เรื่อง Drama Special The Tuna and the Dolphin และเรื่อง The Third Charm ปี สองพันสิบเก้า มีผลงานซีรีส์เรื่อง Romance is a Bonus Book เรื่องนี้สนุกมากๆเลยนะคะ อีจงซอกเป็นพระเอก และในปี สองพันสิบเก้า ก็ยังมีผลงานซีรีส์แนวพีเรียดย้อนยุคเรื่องนกดูฟลาเวอร์ด้วยค่ะ ในปี สองพันยี่สิบ เธอก็มีผลงานซีรีส์ดังเรื่อง It's Okay to Not Be Okay โดยเรื่องนี้เธอรับบทเป็นพยาบาลนำจูรี พยาบาลประจำโรงพยาบาลจิตเวช โดยเธอเป็นเพื่อนร่วมงานของพระเอกค่ะ ในปลายปีเดียวกันก็มีผลงานซีรีส์ของ Netflix เรื่อง Sweet Home ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เธอมีผลงานซีรีส์เรื่อง The Devil Judge เรื่องนี้มีจินยองและจีซองเป็นนักแสดงนำด้วย เป็นเรื่องที่สนุกน่าติดตาม และตอนนี้ก็มีฉายใน Netflix แล้วนะคะ หลังจากเรื่องนี้เธอก็ได้รับบทเป็นนางเอกเต็มตัวในซีรีส์เรื่อง Darling and Cocky Prince โดยแสดงคู่กับคิมมินแจ แม้ว่าพัคกยูยองจะเดบิวต์เข้าสู่วงการบันเทิงได้ไม่นาน แต่ด้วยผลงานที่โดดเด่นทำให้เธอมีผลงานมาให้เราได้ชมกันหลายเรื่องเลยนะคะ ฝากติดตามผลงานการแสดงและเป็นกำลังใจให้กับพัคกยูยองด้วยค่ะ และขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ